ไม่ชอบแล้ว เอ้ยเอาหัด แต่อินเดียดีกว่า ว่าจะเอาเกาหลีดีเอาเอาอินเดียนี่แหละ
ฮึม ฉันตื่นเช้ามาลืมฉันรู้สึกว่าฉันลืมอะไรเออ
อืม
อ๋อ ลืมให้อาหารด็อกกี้ ด็อกกี้ อะด็อกกี้หาย ด็อกกี้อยู่ไหนด็อกกี้ ด็อกกี้
กดกดเออกด
ด็อกกี้อะไม่ด็อกกี้ไม่เป็นไรอะ เพื่อน
ได้ได้ได้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันไม่เป็นไรด็อกกี้ไม่เป็นไร
กดกดกด มันทำอะไรกัน เอานวดแป้งเหรอ
ผมตัวใหญ่ ตัวละครนะด็อกกี้เดี๋ยวจะช่วยนายเอง
อ๋อนวดแป้ง
อ้าย
ฮะ
อ้าวไม่อ้า
การนวดแป้งนี่มันก็หนักเลยกว่าเราจะกดกด
อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ด็อกกี้
เรียน
ไม่เป็นไรอ่ะเออผมตัวใหญ่ครับเออเออ ฮะทำไมนั่นตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ เหตุผลมาจากไหนอ่ะ ใครเป็นคนทำ
แล้วก็มาละแล้วก็มาขวด
โอ้ไม่โอ้ นั่นมันผู้ชายที่เป็นเพื่อนฉันนี่นะเขาตัวใหญ่ขึ้นอะไรกันเนี่ย
เอ้ยเมื่อเราจะเสร็จโอเคเสร็จแล้ว
โอ้ผู้หญิงคนนั้นก็เขาก็ตัวใหญ่
เอาแข่งกันเลย
เฮ้ยต้องไปดูพิริพรแล้ว
ตึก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 
พิริพร โอ้ช่วยด้วยมียักษ์อยู่หน้าบ้าน้ฉัน
เสร็จแล ว
ฮะเขาเป็นยักษ์เหรอ
ต่อไปก
เฮ้ยช่วยด้วย
็ เนี่ย
มียักษ์เนี่ย
นะ ต่อไปเราไปพนักงาน
โอ้ไม่ทุกคนเดือดร้อนกันหมด
ไปหมดแล้วค่ะ เอาไปเสิร์ฟได้เลย
โอ้ไม่ อะคุณตำรวจก็ตัวใหญ่ขึ้นโอ้ไม่ พิริพรนี่เป็นไงบ้าง อู้ฉันไม่ได้เป็นไรหรอกฉันไม่ได้บาดเจ็บอะไรฉันอยู่ในบ้านน่ะ
โอเค เดี๋ยวไปแล้วกันนะ
เออ อะไรกันเนี่ย คนพวกนี้เขาคืออะไรกันแน่
พร้อมแล้วนะครับ
เออผมตัวใหญ่ฉันตัวใหญ่อะ โอ้ไม่เหตุผลมันมาจากอะไรเนี่ยทำไมคนถึงตัวใหญ่ขึ้น อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือว่ามันคือลูกตัวใหญ่ ฮะ ลูกตัวใหญ่นี่เหรอ
ทำไมมันนานจังวะ
อันนี้ต้องไปค้นแล้ว
นี่ทำไมมันกดไม่ได้อะ
อันนี้ต้องค้นดูแล้ว ว่าสาเหตุมันมันเกิดจากอะไร ฮะ เกิดจากการกิน ของที่มี สารอะไรบางอย่าง สารนั้นมีชื่อว่า แอล ดีอี
บิ๊ก
เป็นสารเป็นสารที่จะทำให้
บิ๊กกันเถอะ สารทำชื่อว่าบิ๊กกันเถอะ
ตัวบวมขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นสุด
สารชื่อว่าบิ๊กกันเถอะ
จริงแล้วมันชื่อว่าบิ๊กนี่นะ แต่ทำไม เดี๋ยวนะ ฉันไม่เคยเห็นสารนี้เลยอะ
มาดีๆ
เป็นสารผิดกฎหมาย เป็นสารผิดกฎหมายด้วยแล้วใครเป็นคนทำเนี่ย ต้องหาแล้วล่ะว่าใครเป็นคนทำ อาจจะเป็นพวก
บายบายค่ะ
สายลับ แต่ว่าทำไมมันแพร่ระบาดไปทั่วขนาดนี้ นี่ไปค้นหาอีกว่าเป็นแพร่ระบาดทำไม เออโรคโรคนี้มันชื่อว่าโรคอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอค้นหาก่อน แล้วก็ต้องหาที่มาด้วยว่ามันว่ามันระบาดเพราะว่าอะไร เอาเอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะ คนในเมืองนี้ จะตายไหมเนี่ย โรคนี้ เป็นแล้วตายฮะ ไม่
สวัสดีค่ะทุกคน
และแถมมันแพร่ระบาดไปทั่วโอ้ไม่มันแพร่ระบาดไปทั่วเลยเหรอโอ้ไม่ ทำไงดีแล้วตัวฉันจะใหญ่ไหมเนี่ย เป็นแล้วตายด้วยอ่ะ นะอันนี้ลูกโกนันด็อกกี้ ไม่ต้องร้องไห้นะด็อกกี้เดี๋ยวฉันจะหาคนมาช่วย จะมีใครช่วยเราได้บ้างเนี่ยไม่ ไม่ต้องร้องไห้นะด็อกกี้ มันต้องมาหา มันต้องมีสาเหตุดิ
โอ้ แม็กแม็กแม็ก
พี่รีพอ มีอะไร
มานี่ดิ มานี่สิ โอ้
โอ้
โหสวัสดีไอ้คนตัวเล็ก
เฮ้ย
แม็กแม็กแม็ก
ฉันเป็นคนหาดูแล้วมันคือโรค
แม็ก
มีคนเรียก
มานี่สิ
มีอะไรเหรอพี่ริพร
เข้ามาในบ้านฉันสิ
ฉันเป็นคนหาดูแล้วมันเป็นโรคมันชื่อว่าโรค S E L เอ้ย S E L จะพูดผิด
มันมีวิธีการหาย
ก็หายไงอ่ะมันมีรักษา
พูดความจริงใส่เขาเลยก็คือการพูดความจริงใส่เขาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอ้า
ในกลัวอะไรอ่ะ
ยักษ์ ฉันกลัวยักษ์นี่แหละ
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
มันออกอาละวาดแล้วแม็กรีบไปรีบไปพูดความจริงแล้วว่าแม็กทำอะไรกับเขาไปบ้าง
แต่ว่าฉันเป็นคนดูแล้วมันมันเกิดจากการกินของที่มันที่มันมีสารเน่าเสีย
นั่นแหละแล้วจะ
ไม่ใช่มันเป็นมันเป็นสารที่แบบ
วิธีการหายก็คือ การพาเขาไปโรงพยาบาลไม่ใช่
แล้วจะอุ้มเขายังไงอ่ะ
ก็คือการคุยความจริงของเขา
ฉันไม่ใช่ถ้าเขาไปกูแบบไอ้
พูดความจริงมาเลยว่า นายรู้จักเขาไหมถามคำถามว่า เราเคยเจอกันไหมถามอะไรก็ได้ไปแล้วจะไปพบตำรวจก่อนนะ
โอ้ไม่มันเกิดโรคอะไรขึ้นเนี่ย
ยี่ยี่ยี่
โอ้ไม่คุณตำรวจก็ตัวใหญ่เนี่ยฉันเพิ่งเห็น
ไม่นะไม่เดี๋ยวจะไปทำไมเนี่ยไม่คุณตำรวจจะฆ่าผมนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะฮะนั่นมัน มันเด็กน้อย โอ้ไม่เขาเขาก็ตัวบวมแล้วเนี่ย โอ้ไม่
แบ๊ก ฉันมีวิธีการหาย
มีอะไรกันเนี่ย
ก็คือต้องถามคำถามใส่เขาว่าเขารู้จักนายหรือเปล่าแล้วค่อยบอกว่า นายก็ต้องเอายาไปฉีด
ยาฉีดด้วยเหรอ แต่ฉันหายาฉีดไม่เจออะ
ใช่ ฉันมี กระทะไง กระทะบอกว่ากระทะนี้มันเป็นกระทะวิเศษสามารถช่วยคนได้เอาไปตีเลย
เฮ้ย แต่ฉันขอขอไปหาหมอก่อนนะ โอ้หมอที่ฉันไม่เคยไปฉีดวัคซีนนะ ฉันฉันต้องไปถามเขาแล้วแหละว่า ว่าโรคนี้มันเกิด มันเกิดจากอะไร เออฉันค้นหาแล้วนะว่าว่ามันเกิดจากกินของที่มันมีสารอะไรบางอย่าง
สวัสดีครับ มีอะไรจะช่วยคุยกับผมไหมครับ
เออคุณหมอครับทุกคนตัวใหญ่กันหมดเลยอะแล้วมีวิธีมีวิธีรักษาไหมครับ
เอ อแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่มี
คุณมียารักษาไหม ทุกคนทุกคนตัวบวม
ขอโทษครับคือว่า คือว่ายารักษานี้มันจะหายทีไหมเนี่ย
เฮ้ย คุณ แต่ว่า โรคนี้มันเป็นแล้วตายอะครับ เป็นแล้วเนี่ย แล้วทำให้เรา หายใจไม่ออกแล้วก็ตายอะครับ
นี่นี่ของผมนะ เราต้องเอากระทะนี้ไปตีสีเขา เขาจะหายในทันที แต่เราต้องรอไปสิบห้าวินาทีที่เขาจะหาย เข้าใจไหมครับ เอาไปรายยารักษาระดับโลกที่ดีที่สุด
เฮ้ยกระทะเหรอครับ
เฮ้ย
กระทะได้ที่ผมเคยนำไปตี งูเหรอครับ
นั่นแหละ อันนั้นแหละ มันเป็นกระทะวิเศษ รอดูรอดูฉันเคยทำแล้วเพราะฉันเข้าตัวบอกกันจะเอากระทะนี้ไปตี เขาหายทันที
เอิม คุณหมอที่หาสาเหตุหน่อยได้ไหมอะว่าว่าใครเป็นคนทำ
เดินมานี่สิ
มันน่าจะเป็นพวกสายลับอะไรบางอย่างนั่นแหละครับ เอิม
ช้าจริงๆนะเนี่ยแกเนี่ยไปกินอะไรมาทำไมช้าจัง
ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ ออกมาบ้านก็ง่งแล้วครับ
มานี เอลเบอร์จินเป็นคนทำ
ฮะ อะไรกันเนี่ย
เอลเบอร์จินรู้สึกแค้นนะที่นายไปทำกับเขาแบบนั้นทำให้เขาต้องตายเขาก็เลยกลับมาแก้แค้นให้ทุกคนกลับมาแก้แค้นแม็กจะทำให้ไม่เกิดทำให้เขาก็เลยทำลาย ทำให้คนในนี้เป็นกัน เข้าใจหรือยัง
โอ้ไม่ ทุกคนต้องตายหมด ทำไงดีเนี่ย